วิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน โดยสภาการพยาบาล ตอนการทำความสะอาดช่องปาก การดูแลความสะอาดปากและฟันเพื่อขจัดสิ่งหมักหมมและแบคทีเรียในช่องปาก ป้องกันฟันผุช่วยทำให้ลมหายใจสดชื่นและยังช่วยกระตุ้นความอยากรับประทานอาหาร จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ให้พร้อม เช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ชามรูปไต แก้วน้ำ และผ้ารองกันเปื้อน วางผ้ารองกันเปื้อนและชามรูปไตไว้บริเวณใต้คางหรือข้างแก้ม สำหรับรองรับน้ำบ้วนปาก หากไม่มีชามรูปไต ให้ใช้ภาชนะอื่นแทนได้ บีบยาสีฟันลงบนแปรง ให้ผู้ป่วยบ้วนปากด้วยน้ำ แล้วแปรงฟันให้ทั่วอย่างถูกวิธี แล้วจึงบ้วนปากประมาณ สองถึงสาม รอบ หรือจนกว่าจะสะอาด เช็ดปากและแก้มให้แห้ง ป้องกันผิวหนังระคายเคือง โดยการแปรงฟันควรทำอย่างน้อยสองครั้ง คือหลังตื่นนอนตอนเช้าและก่อนนอน หลังการรับประทานอาหารเสร็จทุกมื้อ ให้ใช้การบ้วนปากเพื่อกำจัดเศษอาหาร หากผู้ป่วยใส่ฟันปลอมที่สามารถถอดออกได้ ให้ถอดออกมาแปรงทำความสะอาด และให้ผู้ป่วยบ้วนปาก ติดตามวิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้านเพิ่มเติมได้ที่ YouTube สภาการพยาบาล ที เอ็น เอ็ม ซี